ค่ะพิธีกรเจ้าประจำนะคะ น้องน้อยค่ะวันนี้ก็มาเป็น เพื่อนที่นี่นะคะเพื่อร่วมกันพูดคุยกันเรื่องปราณโอสถค่ะ
สวัสดีค่ะ อัปสรตั้งมโนกุลค่ะ ก็ถึงจะมาวัดนานแล้วก็จริงนะคะ แต่ภูมิธรรมเนี่ยต่ำมาก <laughs> ไงวันนี้ก็คงต้องมีคำถามถามพวกพี่ๆอะค่ะ ในข้อที่ตัวเองยังติดขัด แล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆที่มาใหม่อะค่ะ
ค่ะก็หลายๆท่านก็เป็นท่านใหม่นะคะที่มาแชร์ประสบการณ์กันก็อยากจะให้มีเพื่อนๆนะคะหน้าใหม่ๆแล้วก็พี่ๆด้วยนะคะที่ปฏิบัติ ได้ผลอย่างไรแล้วก็มานำมาแชร์กันค่ะงั้นก็ขอ อนุญาตนะคะเริ่มจากคุณไก่ก่อนนะคะว่าวันนี้เรื่องปานโอสถมีอะไรที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกัน
ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ในหัวข้อของวันนี้ก็คือปานโอสถอะไรเนี่ยครับ การที่ ปานจริงๆแล้วเนี่ยปานคืออาการ นะครับเป็นผลของการปฏิบัติอันหนึ่ง ในการปฏิบัติระหว่างกายกับจิต กับลมหายใจนะครับ การจะเกิดปานได้เนี่ยนะครับ มันต้องเหมาะ ต้องมี หลวงปู่เคยพูดว่าจะต้องมี อาหาร อากาศ แล้วก็อาการนะครับ ที่เกิดความสมดุลของกาย ถึงจะเกิดปานได้นะครับ ปานก็คือจริงๆแล้วในการปฏิบัติ เราต้องฝึกลมหายใจ นะครับ มีสติอยู่ในการเดินลมหายใจ ให้เดินปกติแล้วในการเดินปานเนี่ยนะครับ จะหายใจเข้าลึกยาว ออกยาว นะครับ ให้ระหว่างการเดิน ของปานออกยาวกับ เข้ายาวเนี่ยให้สม่ำเสมอ นะครับ เกิดความสมดุลของกาย มีจิตที่รับรู้ จริงๆต้องมีสติสัมปชัญญะในการรับรู้ของการเดินลมด้วย นะครับ พอ สติรับรู้ สัมปชัญญะรับรู้ นะครับ การที่เรารู้ของการเดินลมจะเกิดอาการอาการหนึ่งในกาย เช่นอาการร้อนหรืออาการเย็น อันนั้นผลของการปฏิบัติ นะครับ มันเป็นรูปของ สัมผัสได้ว่าเป็นปานอะไร ในการปฏิบัติของแต่ละบุคคลที่มีธาตุในกายที่แตกต่าง นะครับ ก็ เบื้องต้น ก็ประมาณนี้ให้ทราบไปก่อนนะครับว่า ผลของปราณเป็นอย่างไรในการจะทำให้เกิดบางทำได้อย่างไรเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอเพิ่มเติมจากที่ไก่ได้พูดไว้นะคะก็ขอออกตัวก่อนว่าในเวทีนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากการเรียนรู้ของลูกศิษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิธรรมก็อาจจะมากบ้างน้อยบ้างตามประสบการณ์ของแต่ละท่านนะคะแต่ว่าเราถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะ สร้างเสริมการเรียนรู้ในหมู่ลูกศิษย์นะคะเพื่อให้ได้มีการเก็บรับประโยชน์หรือผลที่เกิดขึ้นจริงๆในเชิงประจักษ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ไปอย่างไรแล้วมันได้นำไปปฏิบัตินำไปใช้ได้เกิดประโยชน์อย่างไร ซึ่งประโยชน์นี้แน่นอนว่าแต่ละคนจะมีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะอย่างที่วันนี้หัวข้อปราณโอสถเนี่ยอย่างที่น้องไก่ได้เกริ่นถึงหลักสำคัญที่องค์หลวงปู่ได้สอนเอาไว้นะคะเมื่อสักครู่ว่า มาจากกายลมและจิตที่มีความสมดุลนะคะความสมดุลนั้นเกิดขึ้นจากการมีสติหรือความรับรู้ที่ชัดเจนอยู่ภายในกายนะคะ ซึ่งปราณโอสถเนี่ยก็เป็นวิชาวิชาหนึ่งที่องค์หลวงปู่ได้นำมาสอนให้พวกเราฝึกให้มีการฝึกความรู้ตัวหรือสตินี้ให้อยู่กับกาย ซึ่งในขั้นตอนของปราณโอสถทั้งหมดที่ได้สอนไปเนี่ยในภาคกายก็จะมีขั้น1 ถึง 10นะคะ ซึ่งเราได้ฝึกกันเป็นประจำในภาคบ่ายเดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะได้ฝึกนะคะในขั้นหนึ่งนี่ก็คงถือว่าเป็นขั้นเบื้องต้นของการที่จะรู้จักนำเอาสติหรือความรู้สึกตัวซึ่งโดยปกติเนี่ยคนทุกคนมีแต่ว่า มีแล้วมักจะหลุดเลื่อนลอยนะคะหรือว่ามันไม่แข็งแรงนะมันเตลิดไปกับสิ่งเร้าอารมณ์กิเลสหรืออะไรต่างๆนะคะสุดแล้วแต่มันจะพาไปแต่เมื่อไรก็ตามที่เรากลับเข้ามารู้อยู่ภายในกายนะคะเมื่อนั้นเนี่ยตัวกำลังของสติเนี่ยมันก็จะรับการกระตุ้นการฝึกให้มีความรู้สึกตัวได้ชัดเจนให้มีความแข็งแรงตั้งมั่นมากขึ้น องค์ครูบาอาจารย์ก็ได้ มอบขั้นตอน1 ถึง 10นะคะซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยมีความหยาบละเอียดแตกต่างกันไปในขั้นหนึ่งนี้ถือว่าเป็นขั้นเบสิกที่จะเป็นการเริ่มจูงจิตหรือสติให้กลับเข้ามาอยู่ภายในกาย โดยที่ ในศาลานี้ไม่มีใครไม่เคยฝึกใช่ไหมคะถ้างั้นก็ไม่ต้องพูดนะคะ มีคนไม่เคยฝึกเหรอคะอ๋อมีท่านที่มาใหม่ ก็เดี๋ยวบ่ายนี้ได้เจอของจริงนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ขออนุญาตคุยคร่าวๆไปก่อน
ครับ
ค่ะก็คือมันจะมีดนตรีนะคะซึ่งเป็นเสียงเพลงหรือว่าจริงๆแล้วเป็นพระสูตรนะคะที่ชื่อปรัชญาปรมิตาซึ่งเป็นเพลงสวดนะคะซึ่งว่าด้วยความว่างเรื่องของสุญญตาหรือความว่างแต่เราฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ ในพระสูตรนี้เนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาว่าด้วยความว่างแต่ว่า มีจังหวะนะคะที่เป็นเสียงการเคาะป๊อกป๊อกเนี่ยค่ะ องค์หลวงปู่ก็ฝึกว่าให้เราเนี่ยหัดการเป็นผู้มีสติโดยการฟังเสียงเคาะนะคะก็ให้รู้นะคะรู้แล้วก็ต้องก้าวเดินนะคะให้พร้อมไปกับจังหวะหรือว่าเสียงป๊อกอันนั้นนะคะการก้าวก็คือการมีสัมปชัญญะหรือความรู้สึกตัวฝึกให้มีสติและสัมปชัญญะเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะก็คือเมื่อมีเสียงป๊อกเราก็ก้าวให้ทันนะคะ ก็จะมีความแตกต่างของจังหวะในแต่ละขั้นแตกต่างกันไปนะคะส่วนผลของการฝึกในแต่ละขั้นเป็นอย่างไรนะคะเราก็มีพี่น้องที่อยู่บนนี้นะคะที่อยากจะมาแบ่งปันว่าตั้งแต่ปี 52-53 ที่ท่านได้สอนมาแล้วมีโอกาสได้ฝึกปราณโอสถแล้วเนี่ยเกิดผลอย่างไร ในแต่ละคนนะคะ
ครับ
ก็ขอเชิญพี่สุวิทานะคะท่านแรกและเดี๋ยวน้องอับสรนะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ อันนี้คือ พี่สุวิชาหรือเรียกป้าหนูก็ได้นะคะ <laughs> คือประสบการณ์ก็คือที่มาอยู่ที่วัดเนี่ยมาตั้ง คือเข้าวัดมาตั้งปี42ซื้อเทปฟังก่อนแล้วก็ปี43ปีมาบวช44 45รู้สึกจะได้ไปบวชที่ลามิซูนะคะ แต่ช่วงนั้นน่ะ ตนเองเป็นนิ้วล็อกอะค่ะ แต่ว่าหลวงปู่ไม่ได้พูดว่านิ้วล็อกท่านบอกว่านิ้วหงิกนิ้วงอ เส้นมันยึดนั่นเองนะคะ ก็เป็นถึงขนาดที่ จับขันเนี่ยไม่ได้แล้ว จับเข็มก็ไม่ได้หยิบอะไรก็ไม่ได้ก็คิดว่าต้องไปผ่าตัดอ่ะ ก็นัดหมอแล้ว แต่อยู่ๆก็ได้ไปบวชที่รามิซูตอนนั้นที่ ยกเลิก เนนบวชแล้วยกเลิกอะนะคะก็พวกเราก็ได้บวชรามิซูก็ นิ้วทำอะไรไม่ได้ก็บ่นแต่ว่าบ่นน่ะแต่ พอในวันที่ปฏิบัติกลางคืนน่ะ ท่านก็ สอนให้ก็บอกว่าท่านบอกว่ามีคนนิ้วหงิกนิ้วงอ ก็ให้ยืนขึ้นทุกคนนั่นแหละก็ทำ ก็หายใจโดยใช้หายใจเข้าหายใจออกแต่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้สอนขยับกายนะคะ
ครับ
ท่านก็แต่เราก็ เรียนลมหายใจเข้าออกยาวอย่างที่ท่านให้ปฏิบัติอยู่อ่ะ ก็หายใจเข้า ลึกๆยาวๆนิ่งๆแล้วก็ ค่อยๆงอนิ้วมืออ่ะ กำเข้ามาให้แน่นน่ะนะคะแล้วก็พอหายใจออกค่อยๆคลายทีละข้อ ข้อแล้วก็กางให้สุดเลย ทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้มันต้องมีความเพียร ทำแรกๆเนี่ยมันจะปวดมากเลยเพราะนิ้วเนี่ยมันจะแข็งอ่ะเวลา มันหงิกก็ต้องเอามือจับยืดใช่ไหมคะ มันจะปวดมากก็ต้องแรกๆก็ต้อง แบบ ทำแบบน้ำตาเล็ดเลยอ่ะ แบบพยายาม เพราะว่า กลัวหมอกลัวผ่า <laughs> ก็เลยทำได้ทำไปเรื่อยๆทำเช้า สัก10-20 ครั้งเย็นแต่วันธรรมดากลางวันเดินไปไหนมาไหนถ้าจะนั่งรอไหนที่ไหนเราก็จะทำตลอดเนี่ย มันก็ไม่สนใจคนว่าคนนี้ทำอะไรนะมือกลางเข้ากลางออกเลยกำเข้า ทำไปได้สักประมาณ2 เดือนมันเริ่มนิ่มขึ้นก็มีกำลังใจยิ่งทำใหญ่เลยฮะก็ฝึก ไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ3 เดือนมันก็นิ่ม6 เดือนนะคะปกติก็ไม่ถูกผ่า ค่ะอันนี้คือโรคที่หนึ่งแล้วมาโรคที่สองก็คือตอนนั้น มาสอนฝึกสอนขยับกายแล้ว อันนี้คือ กั้นปัสสาวะไม่อยู่ แต่ว่าเอ๊ะเราจะทำท่าไหนก็มีท่าคารวะแผ่นดินหลวงปู่บอกว่า <coughs> ผู้ชายก็จะทำให้ต่อมลูกหมากไม่โต เราคิดว่าเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็คงจะยืดหูรูดเลยได้บ้าง ก็ทำอันนั้นฝึกหนักเลยเช้า40คู่เย็น40คู่6 เดือนเหมือนกัน ปกติดีค่ะ กั้นได้อยู่แล้วเหมือนปกติ คืออันนี้คือโรคที่สองที่เป็น
พี่ถ้า40คู่นี่ทำยังไงครับ
ค่ะ
ทำลักษณะยังไงครับ
ลักษณะก็ที่แบบ คารวะแผ่นดินที่ขัดสมาธิ
ก้ม
ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาแล้วก็สมาธิเพชร ทับไปทับมาขา
อ๋อครับ
กลับไปกลับมานะคะ
อืม
ทำครั้งละ10คู่อ่ะ
ส
นับนิ้วไป10คู่
สลับซ้ายขวา
40คู่
อ่าโอเคครับ
สลับค่ะสลับแล้วก็พร้อมกับหายใจเข้าออกแบบที่ ยาวๆช้าๆเนิบๆอ่ะที่เป็นพับลงไป
อืม ครับ
ช้าๆมากเลยพร้อมกับเขม่วท้องขมิบก้นด้วย
อ่าครับ
น่ะใช้ได้ดีเลยสำหรับคนที่คล้ายๆหูรูดไม่ดีแล้วอ่ะอายุมันแก่ขึ้นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องทำไว้แต่พอมันหายแล้วเราก็ต้องทำไว้ตลอดแต่ไม่ต้องมากถึงขนาดนี้เหมือนกับนิ้วมือนั่นแหละ คือต้องทำไว้ประจำถ้าไม่ทำแล้วมันก็หดมาอีกอ่ะเส้นอ่ะ คือต้องยืดไว้ตลอด
สอบถามเรื่องเกี่ยวกับการ ที่พี่บอกว่านิ้วล็อกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พี่แค่ เดินลมหายใจแล้วก็คลายนิ้วทีละอันทีละอันทีละอัน
แล้วจิตก็จับอยู่ที่นิ้วมือด้วยพร้อมลมหายใจคือจิตต้องรวมเป็นหนึ่ง
อ่าครับ อ๋อครับ
แล้วคือ มือเราขยับยังไงเราจะต้องรู้ตลอดว่านิ้วเราอ่ะมันไปทีละข้อข้ออันนี้ต้องละเอียดเนียนมากเลย แล้วใช้มันเหมือนอย่างกับ คือต้องรวมเป็นหนึ่งอะค่ะ จิตไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยนะคะแบบเนี้ยเพื่ออยากหายอะแต่มันต้องเป็นความเพียรมากๆเพราะบางคนไปบอกเขาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาไม่เห็นหายเลยก็ ทำไม่มีความเพียรน่ะทำมั่งไม่ทำมั่ง 2-3 ครั้งเลิกแล้วมันจะได้อะไร
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับเนี่ยครับคือผลของการที่มีความมุมานะในการกระทำนะครับก็จะเห็นผลกับตัวเราเอง
แล้วมีอีกอันหนึ่งก็คือตอนนั้นเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน
ครับเชิญ
น้ำหูไม่เท่ากันก็เข้าโรงพยาบาลก็มาที่นี่ก็วันนั้นได้ยินแบบหูแวบ แวบเลยแบบว่าอะไรนะที่ว่า เอาลิ้นกดเพดานข้างใต้เนี่ยแล้วหายใจเข้าลึกแล้วกลืนน้ำลายหนึ่งครั้งท้องไม่มีก็กดอยู่ใต้เพดานกดลึกๆนะคะพอกลืนน้ำลายปั๊บก็หายใจออก เอาจิตจับหูสองข้างให้มันลมออกสองข้าง ก็ทำไปทำไปพอจิตมันสงบมันก็จะมีอุ่นๆน่ะที่หูออกแล้วทำให้หูโล่งด้วยแล้วทุกวันนี้ก็ ไม่เป็นไม่มึนหัวไม่เวียนไม่อะไรเนี่ยคือโรคน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วหูจะได้อาจจะได้หูทิพย์แต่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกแต่คิดว่าตัวเองไม่ให้
อ๋อ เจ็บป่วย
เวียนหัว
อ่าฮะ
<laughs> ก็มีอยู่สามโรคที่เป็นเนี่ยแล้วก็
โอ้
ใช้ได้ไม่ต้องหาหมอ
อ๋อครับ
ขออนุญาตทวนอีกครั้งได้ไหมคะวิธีการรักษาโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะที่ได้รับทราบจาก
ค่ะ ค่ะที่
องค์ปู่ท่านสอนนะคะ
องค์ปู่ท่านสอนให้ก็คือ เอาลิ้นเนี่ยค่ะ กดใต้
ดันเพดาน
ข้างล่าง
อ๋อด้านล่าง
ลิ้นแตะเพดานล่าง
ลิ้นกด
ใช่ไหมป้า ป้า
เพดานด้านล่างใช่ไหมคะก็คือปลายลิ้นนะคะงอลง
ด้านล่างค่ะ ค่ะแล้วก็กด
กดไว้
แล้วก็หายใจเข้า
แล้วกดแล้วก็หายใจเข้า
หายใจเข้าแบบจิตเนี่ยจับหูหายใจเข้า
จิต เดินลมไปด้านไหนคะ
เดินลมไป ลึกๆนะคะให้เต็ม
ค่ะ หายใจลึกๆนะคะ
ค่ะให้เต็มให้เต็ม
ให้เต็มปอดเลย
ปอดเลยแล้วก็ กลืนน้ำลาย
แล้วก็กลืนน้ำลาย
กลืนน้ำลายแต่มันกลืนลำบากนะแรกๆเนี่ยจะต้องแบบพยายามมากเลยกึกมันเหมือนหูมันก็ดังกึกกึกอ่ะมันเหมือนอย่างกับมีลมกึกแล้วเราก็หายใจออกแต่เอาลมออกทางหูจิตจับ
ค่ะ
ลมออกหูสองข้าง ค่อย
เวลาหายใจออกให้มีความรู้สึกว่าลมมันออกหูทั้งสองข้าง
ๆใช่ใช่หูจิตจับอยู่ที่หูนะพอทำไปพอเราสงบสงบมากๆให้มันอยู่จิตอยู่ในกายแบบรวมไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่าหูมันอุ่นๆมีลมออกอุ่นๆสองข้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เช้าก็ทำไป5 ครั้ง10 ครั้งอะไรเงี้ย ก่อนนอนอะไรเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ทำให้หูเราโล่งด้วย แล้วก็ มันสบายหูด้วยค่ะ
อืม
หูมันสว่างขึ้น
เราว่า
มันหูกลับมาเป็นปกติ
วันนี้เราก็ได้วิชาการแล้วนะ
สองอย่างแล้วนะคะ
ก็ คือที่ได้ยินปั๊บโอ้ น้ำหูไม่เท่ากันเอ๊ะเราเคยเข้าโรงพยาบาลนี่ก็เลยมา ทำไว้เพื่อไม่ให้เป็นอีก นะ
ครับ
ก็เลยจดเอาไว้
ก็ใครได้ฟังก็จำไว้นะครับลองปฏิบัติดูนะครับ
ค่ะ
จดไว้นะคะเผื่อญาติเราเป็นการที่ได้มีโอกาสขึ้นมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ทำให้เราได้รู้ว่าเวลาเราเป็นโรคอะไรหรือว่าญาติเราเป็นโรคอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะบรรเทาในเบื้องต้นและก็ยังสามารถหายได้นะคะดังที่ คุณพี่สุวิทานะคะได้บอกไว้เห็นไหมคะการขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ทำให้นอกจากว่า พี่ๆเขาได้ให้ข้อธรรมะอันเป็นธรรมชาติที่อยู่ในกายในการรักษาเนี่ยให้กับ เราฟังแล้วก็ยังเป็นการน้อมระลึกนึกถึงคุณขององค์หลวงปู่พุทธอิสระนะคะว่าท่านมีคุณกับเราขนาดไหนเราป่วยท่านก็เมตตาให้คำแนะนำในการรักษาค่ะ
อันนี้ก็เป็น ผลประโยชน์ของการฝึกปราณอันหนึ่งใช่ไหมอันนี้3โรคแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายโรคแต่ว่าคนเรานี่มีหลายโรคในตัวมากเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องให้พี่ต่อไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ขอเดี๋ยวเชิญพี่อักษรครับ
อันนี้นะคะ แต่เดิมเลยเนี่ยก่อนที่จะมาวัดเป็นคนที่หายใจไม่เป็น แล้วก็ชอบกั้นลมหายใจโดยไม่รู้ตัว อันนี้คือเป็นมาโดยที่ตัวเองไม่รู้นะคะ
ครับ
หลังจากที่มาวัดและหลวงปู่สอนให้หายใจให้ขีด อะค่ะ
ขีดครับ
ขีดลมหายใจค่ะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ขีดนะฮะ
แล้วก็ขีดไม่เป็นด้วยแรกๆมา แต่ก็พยายาม ก็คือท่านแนะนำก็ทำไปจนกระทั่ง ท่านสอนถึงขั้นที่ว่า ให้ ถึงตอนที่ให้เดินลมใช่ไหมช่วงที่เดินเรียนปานโอสถ มันจะมาได้ผลตอนนี้ค่ะ เพราะแต่เดิมเนี่ย จะเป็นโรคภูมิแพ้ ซึ่งอาการก็ค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าเวลาอากาศเปลี่ยนเนี่ย จะไอมาก กลางคืนจะนอนไม่ได้เลย
ครับ
ไอมาก หลังจากที่ฝึกปานโอสถ คิดว่าน่าจะเป็นผลจากการฝึกการเดินลมหายใจ แล้วมันทำให้ร่างกายเราธาตุต่างๆมันสมดุล มันก็เลยทำให้อาการ ภูมิแพ้เนี่ยหายไปค่ะ จะว่าหายสนิทเลยก็ยังนะคะ เพราะว่าเป็นคนนอนค่อนข้างน้อย นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้ามาก บางครั้งที่ทำงานหนักๆ ร่างกายอ่อนแอก็ยังมีอาการตามมา แต่ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ เดินลมให้ร่างกายอบอุ่น และอาการก็จะทุเลา จากที่เคยทานยาเยอะๆ ต้องไปโรงพยาบาลก็ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว บางครั้งก็สามารถควบคุมได้ ค่ะ ก็อันนี้เป็นผลพวงที่ดีกับตัวเองมาก เพราะว่ามันทรมานนะคะ ถ้าคนเป็นภูมิแพ้จะรู้ว่ามันทรมานมาก แล้วก็อีกอันนึงซึ่งได้มาโดยไม่รู้ตัว อันนี้รักษาโรคจิต
ครับ
โรคจิตค่ะ เพราะเป็นคนที่ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด เจ้าระเบียบเกินเหตุ ใครทำอะไรให้ นิดๆหน่อยๆก็จะโกรธ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่หลังจากที่มาฝึกเดินลม เป็นเพราะว่าตัวเองไม่มีโอกาสมาวัดบ่อยนัก ก็จะมาแค่ช่วงธรรมะต้นเดือน แล้วก็ฝึกกับครูบาอาจารย์ สารภาพว่า เมื่อออกจากวัดแล้วไม่ได้ฝึกเลยค่ะ แต่ อาศัยว่า ช่วงเดินทางตอนเช้า นั่งรถเมล์ค่อนข้าง นาน ก็เลยอาศัยช่วงนี้ค่ะ ฝึกหายใจ
อืมครับ
ก็ฝึกไปเรื่อยๆ นึกได้ก็ หายใจเข้า ยาวๆ หายใจออกยาวๆ อะไรตามที่หลวงปู่สอนนะคะ พอลืมมันก็ อยู่นี่อยู่นี่จิตก็หลุดออกไปอีกแล้ว พอนึกได้ก็จะทำอย่างนี้จนคนข้างๆอะค่ะเขาเห็นพฤติกรรมของเราก่อน แต่เราเองอะยังไม่รู้ตัว เขาบอกว่า ใจเย็นขึ้น ไม่ขี้โมโห ก็เลยมาสังเกตตัวเองว่า เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่า ก็เออ จริงค่ะ อาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่าจิตเรามันมาจับอยู่กับลมหายใจ มันไม่ได้วิ่งออกไปวุ่นวายอยู่ข้างนอก อาการของไอ้ขี้โกรธขี้โมโหขี้หงุดหงิดเห็นอะไรก็รำคาญก็เลยลดน้อยลงอะค่ะ อันนี้คือสองโรคที่ตัวเองทุเลาลง อยากจะให้หายก็จะพยายามต่อไปอะค่ะ
อันนี้ขอเสริมนิดนึงเวลาถ้าเรามีอารมณ์ของการฝึกแล้วเนี่ยเรามีอารมณ์ของการโกรธนะครับ พอจิตมันหลุดไปรู้ถึงการโกรธ ให้ใช่ไหมฮะเรารู้ใช่ไหมพอเรารู้ปุ๊บสติ
จากตอนแรกจะไม่ค่อยรู้ตัว
อ่าฮะ
พอโกรธปุ๊บก็คือระเบิดออกไปเลย แล้วก็มีเรื่อง
อ๋อครับ
ทะเลาะเบาะแว้งเขาทั่วไปหมด จน
ครับ
อาจจะเป็นว่าคนไม่ชอบขี้หน้าเป็นไปได้ แต่หลังๆนี่จะเริ่มรู้ตัว
คือพอมัน อืม
จากโกรธไปแล้วโมโหไปแล้วโวยวายไปแล้วรู้ตัว ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้ เกิดความโกรธ ก็จะรู้แล้วว่าโกรธ
อืมครับดี
แล้วก็จะระงับได้ ระยะเวลาของความโกรธ ระยะเวลาของการรู้ตัวมันจะสั้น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 ลงค่ะ แต่ยังไม่ถึงกับขนาดเอาชนะมันได้อะค่ะ ก็ต้องพัฒนาต่อไปอะค่ะ
อืม ครับ นะครับก็เป็นประสบการณ์ ทางฝึกในการทั้ง ของพี่นี่จะมีทั้งปราณที่ฝึกกับจิตนะครับจริงๆแล้วกายมันก็มาบอกมีทั้งกายกับจิตอยู่แล้วนะครับอันนี้มีสติจริงแต่จิตพอเวลามันรู้ถึงการโกรธปุ๊บมันหลุดมันก็เรียกสติแตกไปเลยใช่ไหมครับคือตัวรู้มันไม่ทัน นะครับให้เรามีสติมีตัวรู้ที่ตั้งมั่นปุ๊บพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยสติมันจะระงับ แรกๆอาจจะเหมือนการข่มมัน ระงับจากกายพอทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครั้งเนี่ยสติมันจะไม่ปรุงเองพอมันไม่ปรุงมันก็จะไม่ออกไปของการอารมณ์ของการโกรธมันจะอยู่ข้างใน นะฮะแต่มันจะไม่ค่อยแสดงออกจนถึงสภาวะการปล่อยวางของการว่าพอมันรู้แล้วมันจะดับ นะครับมันรู้จริงตัวรู้มันมีสติตั้งมั่นมันคือมันเรียกอะไรมันแข็งแกร่ง นะครับแล้วมันก็จะไม่ปรุงพอมันไม่ปรุงเสร็จอารมณ์โกรธมันก็จะไม่แตกพออารมณ์โกรธมันไม่แตกมันก็จะไม่เกิดอะไร สติมันตามทันได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้อง พยายามทำให้ได้ นะครับประมาณนั้นอันนี้แนะนำจากครูบาอาจารย์ที่เคยพูดให้ฟังนะครับก็จะจำมาบอกเล่ากันต่อ
ก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะว่า เรื่องของสติหรือตัวรู้กับอารมณ์เนี่ยค่ะมันเป็นคนละอย่างกัน จำได้อันหนึ่งคือที่หลวงปู่สอนปราณโอสถเราเนี่ยหลวงปู่บอกว่าจะสอบ แล้วก็การสอบของท่านเนี่ยก็คือท่านจะสอบว่าให้เรารู้แบบผู้ที่ใช้สติรู้หรือรู้แบบสัมปชัญญะรู้แต่ว่าไม่ใช่การรู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยแบบพยายามที่จะระลึกอยู่บ่อยๆว่าเอ๊ะถ้าเราจะสอบเนี่ยเราจะต้องแยกสองตัวนี้ให้ได้นะ ก็จริงๆแล้วสติเนี่ยมันเป็นพูดง่ายๆว่ามันก็เป็นคุณสมบัติอันหนึ่งของจิตนะคะแต่เป็นคุณสมบัติของจิตที่ ต้องได้รับการฝึกนะคะมันเป็นเบื้องต้นของ สัมปชัญญะแล้วก็ปัญญานะคะถ้าไม่ฝึกสิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดนะคะสิ่งที่เกิดก็คืออารมณ์อารมณ์คือพฤติกรรมปกติของมนุษย์ปุถุชนค่ะซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยเกิดมาทุกคนมีอารมณ์นะคะแต่ว่าเราก็โชคดีที่ว่าเราได้มี โอกาสเรียนรู้แล้วก็เรามีโอกาสฝึกการเรียนรู้โดยที่ อ่านหรือว่าฟังก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ขั้นที่หนึ่งนะคะแต่การจะสามารถเปลี่ยนได้จริงๆแยกแยะได้จริงๆก็คือเราต้องทำเอง ในการลงมือทำเราจะมีประสบการณ์ตรงในการที่เราจะสัมผัสว่าอะไรคือรู้แล้วก็อะไรคืออารมณ์ซึ่งถ้าพิจารณาอารมณ์ลงไปจริงๆถามว่ามันคืออะไรมันคือความจำ มันคือความยึดถือกับความจำที่เราชอบมันอะ ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากโกรธหรอกแต่จริงๆแล้วเราก็ยังยอมให้มันอยู่ในเราเนาะ <laughs> เพราะเราเคยโกรธมาแล้วเป็นพันๆครั้งหมื่นๆครั้งอะในชาตินี้นะชาติที่แล้วก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าจำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า เราฝึกโกรธฝึกจำอะไรต่างๆไว้เยอะมากแต่เราไม่เคยฝึกที่จะรู้ทันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโอกาสได้ฝึกเนี่ยโดยเฉพาะเรามีหลวงปู่สอนเนี่ยก็ถือว่าเรามีโอกาสได้ฝึกปีนขึ้นมาจากหลุมอะค่ะ
ถือว่าเรามีวาสนาเนาะเรามีวาสนา
มีวาสนา แล้วเราก็จะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจคำว่าสติได้เนี่ยโอ้เมื่อนั้นนี่มันเหมือนกับว่าเราเริ่มค้นพบเห็นหนทางของตัวเรา สติตัวนี้จะอยู่บนพฤติกรรมหรือบนการฝึกอะไรก็ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับว่าตัวของเรา เรามีความจดจ่อแล้วเราสามารถปฏิบัติเข้าถึงตัวสติอันนั้นได้ชัดเจนแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกิดสติขึ้นจริงๆเราจะสามารถรู้ได้เลยว่า คำว่ารู้เนี่ยกับคำว่าอารมณ์เนี่ยมันคนละอย่างกันคำว่ารู้เมื่อรู้ปั๊บนะคะมันจะมีความชัดเจนแจ่มแจ้งรู้สิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำนะคะ อยู่ในปัจจุบันโดยที่มันจะไม่แล่นไป มันจะไม่มีอะไรมาผลักดันให้เราแล่นไปอย่างขณะที่เราโกรธก็ดีหรือเราชอบก็ดี ขณะนั้นเรากำลังแล่นนะคะ เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆหรอกเรากำลังวิ่งไปหาอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นตัวสตินี่แหละค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้เรากลับมาแล้วก็สามารถที่จะรู้จัก ตัวของเราเองจริงๆนะคะว่าเราเองคือใครเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วในการฝึกปราณโอสถเนี่ยสำหรับตัวเองคิดว่าเป็นกระบวนการที่ มีความเป็นพิเศษมากที่ครูบาอาจารย์สามารถผูกขั้นตอนการฝึกสติ ให้พวกเราไม่เบื่อแล้วในขณะเดียวกันก็ไม่หลุด นะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราฝึกอานาปานะเทียบกับอานาปาจับลมหายใจมีสติรู้ลมหายใจ ลมหายใจมันอยู่ข้างในแล้วมันเบามากนะคะบางทีจับไปเพลินๆหลับ จับไปเพลินๆหายไปแล้ว คิดไปแล้วไม่รู้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามาเดินนะคะแล้วเราต้องเดินให้พร้อมกับไอ้เสียงก๊อกเนี่ย รวมทั้ง พอขั้นสูงๆหลวงปู่ก็ฝึกว่าต้องรู้การถ่ายน้ำหนักด้วย แล้วก็บวกลมหายใจเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพักหลังท่านก็สั่งว่าให้เอาจิตตั้งไว้ที่กระหม่อมหรือว่าฝ่ามือหรือตรงไหนทั้งหมดเป็นการให้การบ้านกับสติเราให้มันเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้เนี่ยถือว่าสำหรับตัวเองไม่เคยเห็นสำนักหรือครูบาอาจารย์ที่อื่น ผูกขึ้นมาเพื่อให้ฝึกศิษย์เรียนนะคะแต่หลวงปู่ของเราเนี่ยก็คือ คิดว่าท่านคงพยายามที่จะเหมือนกับว่าปั้นแล้วก็ลากไอ้พวกนี้ให้มันรู้จักสติให้ได้แล้วผลพวงของการรู้จักก็คือความสามารถในการแก้ไขปัญหาตัวเองนะคะปัญหากายสุขภาพกายหรือปัญหาจิตก็ดีล้วนเป็นผลจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นนะคะ
ครับก็วันนี้ก็เห็นมีคนใหม่มาด้วยนะครับวันนี้พอดีเราคุยถึงปาโนสถใช่ไหมครับเราก็อาจจะขอแนะนำสำหรับผู้ใหม่ นะครับของวัดว่าจริงๆแล้วการฝึกอย่างไรบ้าง นะครับ อาจจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ การฝึกปราณเนี่ยจะนั่งหรือจะยืนหรือจะเดินจะนอนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้เราผมขอแนะนำเรื่องการนั่งก่อนละกันนะครับการฝึกปราณ ก็นั่งตัวกระดูกสันหลังให้ตรงนะครับ ด้วยถ้านั่งขัดสมาธิได้ก็จะดีนะฮะขอกระดูกสันหลังให้มันตั้งตรงให้เราสังเกตกับตัวเราเอง นะครับใครที่มีเรื่องปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังก็นั่งตามปกติเท่าที่นั่งได้ก่อน นะครับแล้วก็ สูบลมหายใจเข้าลึกๆนะครับสูบลมหายใจเข้าแผ่วเบา นะครับไม่ได้โชกมานะไม่ได้เป็นลมอย่างนี้ไม่ได้นะครับค่อยๆเข้านะครับเหมือนกับเราเติมน้ำรินเข้าไปทีละน้อยนะครับจนเต็ม นะครับพอเต็มเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆแผ่วเบาให้รู้ของการเคลื่อนของลมเข้าไปอันนี้อาจจะสำหรับผู้ใหม่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะครับแต่ถ้าผู้ที่เคยทำแล้วสังเกต ลมเวลาเข้าเนี่ย อาจจะบอกว่ามันมีอาการของลมเหมือนกันว่าลมเข้ามันเป็นอาการยังไงให้ตามลมเข้าไปดู ลมเข้าลึกมีการสัมผัสแต่ละจุดส่วนให้รู้ไปก่อน นะฮะพอจุด สุดที่ไหนให้รู้ตรงนั้นแล้วก็ค่อยปล่อยลมหายใจออกช้าๆแผ่วเบา นะครับ ลองฝึกอย่างเงี้ยวันหนึ่งสัก5นาที10นาทีหรือถ้ามีเวลาก็ฝึกทำก็ได้ถ้าเราฝึกแล้วเราหายใจเหนื่อยแสดงว่าเราหายใจผิดหรือยังไม่ชำนาญก็ปรับลมหายใจตัวเองให้เหมาะสมกับตัวเองก่อน นะครับจนกว่าเราจะหายใจได้ ปู่เคยพูดให้ฟังนะครับว่าคนที่หายใจเข้าลึกยาวนะครับแล้วก็ออกยาวจะเป็นผู้ที่มีอายุยืนนะครับอย่างหลายๆประเทศที่มี